จะมาบอกข้อดีของการซื้อรถมือสองใน 1 วิ ซื้อเถอะค่ะ เพราะราคาถูกกว่ามือหนึ่งหลักแสน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีกรอไมล์ด้วย คันนี้เลย Ford Ranger Raptor V6 EcoBoost ปี 2023 รถกระบะสวยพรีเมียมต้องคันนี้เลยค่ะ
ไฟหน้า Matrix LED ได้ทั้งความปลอดภัยและความพรีเมียม
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน มีกล้องมองรอบคัน มี navigator ให้พร้อมลุยทุกพื้นที่ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ถึงจะคันใหญ่ขนาดนี้ ก็ยังขับง่ายนะคะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้ แถมยังเป็นขับ 4 พร้อมลุยทุกพื้นที่เลยค่ะ
เบาะหนังคู่หน้ารองรับการขับขี่ทางเรียบและออฟโรด ปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทาง เบาะหลังออกแบบใช้งานอเนกประสงค์พับได้ มีช่องชาร์จไฟ Type A และ Type C พร้อมช่องแอร์สำหรับความสบายทุกที่นั่ง บอกเลยราคามือหนึ่งอยู่ที่ 1,804,000 บาท ประหยัดไปเกือบ 500,000 บาท เพราะเราขายอยู่ที่ราคา 1,339,000 บาท ผ่อนเพียง 22,000 บาทต่อเดือน เลขไมล์บอกเลยว่าคุ้ม 47,000 โลค่ะ
ซื้อรถที่ Autovilla มีแต่ได้กับได้ ได้ที่ 1 ออกรถ0 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียง 2.09 เติมน้ำมันเต็มถัง แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยค่ะ
รับประกัน 2 ปี 20,000 โล โดยฟิกแมนซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมง เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งฟรีให้ถึงบ้านค่ะ
สนใจรถคันนี้เข้ามาดูได้ที่ Autovilla สาขาร่มเกล้าค่ะ
หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะคะ